เนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
วิลานี
โอ้กองทัพเดินด้วยท้องครับ
ตันนรัตน์
ดีหลายมาฮอด
อันนี้กัน100 บาทหนึ่งงานเด้อแม่เด้อสาธุเด้อขออนุโมทนาบุญคักๆพวกเจ้าร่ำรวย
มาฮอด อันนี้ลงทัน ข้าวมันไก่ติเนี่ย ครับ โอ้
รวยเป็นเศรษฐีให้ที่หน้า
สุดยอดเลยครับ
ต่อไปก็
คุณชัชวันปัญญา
คุณ
อันนี้
รอคุณอลิ
โส
วังไหนนี่ผม
สาถุนศรี
วิลาการ
มากินอยู่ทั้งพี่ครับฝากท้องอยู่ทั้งพี่
คุณใหม่คุณเอ
นั่นบอกวิลาการตัวเนาะอินท
ลง
คุณ
วงศ์
ทานใน
ชยาวงศ์สุข
ผัดซีอิ๊ว
อันนี้
ครับ
คุณบัวผันนะครับคุณบัวผันเส
กัน 100 บาท 100
น้ำอยู่
พงศ์
ตารางวาหนึ่ง
ในโรงครัวครับมันนะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ท่าน
งานสาธุอนุโมทนาด้วย
อยู่จุด
น้ำเปล่าอ่ะ
เด้อ
ใดนะครับ
น้ำกินได้ถังอ่ะ
พวกเจ้าอย่าเห็นกระจกกระชั่งไผเด้อ
มาประสานกับอาจารย์ยอดเพชร ในเรื่องของ ลูกนิมิตด้วยนะครับเพราะ
นี่สลายของมาเห็นหอมเบิดบาน
วันที่
แล้วครับ โอ้
23 ก็คือลูก
สุดยอดเลยครับ
แล้ว
ตัดหวายเข้า
อ้าว
คุณแม่ทองมี
นะครับต้องมีผู้มา
คุณแม่ทอง
โอ้
ประสานแล้วก็คนที่ตกหล่น
มี สีตังสีตังก้าบ่
คนค้นหาซิลมาพ่อ
ชื่ออะไร
เอาเอาเลย
ตรงนี้นะครับก็ขอประสานคุณบัวผัน
เอาไว้เนี่ย ไอ้เอาไว้กินเที่ยง
เสพงศ์ คุณวิทยาวงศ์สุข
อ้าว นี่เด้อคุณแม่ทองมีสีตังคำนี่ผู้ใด
คุณ อลิสาทุน
โอ้
100 ตารางว่า100ตารางว่า
ศรี และก็คุณใหม่
ทำไมไม่กินดีๆไอ้เต้
นะครับ สี่ท่านนะ
โอ้
ทักษิหากันใช้บัตร
อันนี้ของพี่ด้วยของพี่ด้วยตอน
คอยบอกว่าเจ้าจะโดนเลยพวกเจ้าก็ฟังคอย
กินผัดซีอิ๊วกับผมบอกว่าไม่ไหวแล้ว
บอกให้มาเป่าปากก่อน
ไม่ไหวแล้วเหรอครับบอกเอาให้พี่เอาให้พี่
แต่ยังว่าอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะมาเก้าข้อปากกันเด้อข่อยยังว่าเด้
อ๋อเหรอ เฮ้ย โอ้โห ยังโมพอเลยมึงอ่ะ
ได้ยินเด้อ
โอ้โหทุกร้านเลยอ่ะ
อ้าวต่อไป
ครบร้านเลยอ่ะ
นสนิตยา พระนนทรี100 บาท100ตารางวาหนึ่งงานขออนุโมทนาบุญให้เจ้าเด้อ
กองทัพเอาท้องเดิน ไม่ใช่เดินด้วยท้อง
ต่อไปก็อย่างนี้เนี่ย นามสกุลพุทธ นะ
เอาไปไว้หนารถเขาก็ได้ครับ
ชื่อพุทธชื่อนี่ ก็คือชื่อสั่นแท้
มีข้าวเที่ยงกินแล้ว
คุณโยมแม่พุทธเด้อจันตนี
อันนี้ผัดซีอิ๊วซัดไปแล้ว 2 กล่อง
พุทธวานั่งสนีแล้วเนี่ย
บายใจ
คุณแม่พุทธจันตนีอันนี้ก็ 100 บาทหนึ่งงานด้วยแม่เด้อขออนุโมทนาบุญสู่ผู้สู่คนอย่าเจ็บอย่าไข้ให้พวกเจ้าร่ำรวยร่ำรวย
วันนี้นายคิดว่าสมหวังคุณเชิญผมเองนะ ผมอุตส่าห์อยู่นิ่งๆแล้วนะมา
เป็นเศรษฐีที่ให้ที่หน้าให้เป็นราชา
เจ๊ เรียกโอ้โห
เป็นของโรงทาน
เป็นหนึ่งที่เคยอยู่ที่
ปักนี่มึงทุกโรงเลย
บ้านพวกนะครับ
อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่า
กองมือเรียก
ก็เป็นผักซีอิ๊วนะฮะ
จน
ผักซีอิ๊ว
ต่อไปจะเรียนชาติกายภูริ
ลงมือตั้งแต่ ประมาณ
ไปแล้วไป
1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงที่แล้ว
ลงเวทีถ่ารถ
ยัง
100ตารางวา
ดำเนินการกันอยู่นะตอนนี้รอบ
150 ตารางวา
บ่ต้องรอ
นั่นเองนะ
หนึ่งงาน
โอ้โห
งานเด้อ
พร้อมกับทีมงานผู้เข้มแข็งจริงๆขอบคุณเสียสวน
โอ้ ลงทานหลายครับ
เจ้าชนะบ้านพวก ของเรานะครับซึ่งโรงทาน ไปที่ไหนเนี่ยไม่ผิดหวังครับพี่น้องครับ
ดีหลายพี่น้องเลย อันนั้นครับเพื่อนบ้านเขาครับ
บ้านจอมแจ้งเป็นยังไงเนาะ
ปูนอยู่ฝั่งบุญ
พอเบิ่งเบิดแล้วบัดนี้คือ
เดี๋ยวพาย่างเตลิดไปเบิ้งจักหน่อย
สีบางๆไปแล้วนะครับบริการอย่างรวดเร็วทันใจ
ศรัทธาบุญ ของบรรดาพี่น้องญาติโยมทุกคนเรา
<laughs> เขามันใกล้เบิดแล้ว
อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณใหม่คุณ
สอน
คุณ ผู้ยอมคุณนาย
อันนี้ก็อีกตาราง200 กัน
อร่อยไหมพี่เอฟอร่อยมากครับ
200 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณยอม
เนี่ย เขาให้ต่อสองแถวเลยเนี่ยออกเป็นสองแถวก็ได้
วัฒนา อันนี้ก็100 ตารางวา100 บาท
โอ้อันนี้ลงทานอย่างนี้เนาะเนี่ย
ขออนุโมทนาบุญกับคุณ พัก ภู
คือจังนมเส้น ก๋วยเตี๋ยว
อีก100 ตารางวา
ก๋วยเตี๋ยว
100 บาทขออนุโมทนาบุญกับ
โอ้นมเส้น
คุณยอมสุนี
โอ้แต่แซ่บแต่ว่าเต้เต้มักนมเส้นครับ
คุณยอมสุนี100 ตารางวา100 บาทขออนุโมทนาบุญกับ
บอกเต้เต้กันนะ ใช่ปะ
นางน้องนายน้อย
เต้ไอ้เต้
พี่บุญทองอีก50 ตารางวา50 บาทแล้วก็มีน
เฮ้ย นมจีนนมจีน นมจีนนมจีน
เอาบ่น่ะ เอาบ่น่ะ
โอ้แม่งส่ายหน้าด้วย
างสันหรือเปล่านางสิงหรือเปล่า
โอ้
อีก50 ตารางวา
แสดงว่ามันเต็มจริง
กาแฟเองก็
50 บาทขออนุโมทนาบุญ
ๆมันกินสองสามอย่างแล้วครับไอ้เต้
กับคณะญาติโยม
โอ้สุดจริง
ไปได้ยินว่ากาแฟกาแฟ
สาธุชนเราก็มีคนยอม
บอกเตี๋ยวเตี๋ยว โอ้ตาแซ่บอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เอาตามาตาอยู่ในย่ามตรงนู้น นะก็อีก20 ตารางวา20 บาท ขออนุโมทนาบุญกับนส
รถขึ้นมาทางพี่ได้ปะ
ผิงหรือเปล่านี่ก็อีก20 ตารางวา100 บาท 20 บาทขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมยายแม่อวน
อ๋อทางอ้อมหลังบ้าน อ้อมหลังหมู่บ้านครับ
พาตะนัน
โอ้
พาตนนอีก
บ้านพี่น้องเขาอะ
100 ตารางวา 100 บาทขออนุโมทนาบุญกับคุณโยม
ทั้งพุ่น
ยอมใจจะหนักพอที่รา100 บาทมา
โอ้น้ำไหล
100 บาทขออนุโมทนาบุญกับ
เล่นมาได้แล้วครับ
คุณโยม นาง ลำดวน100 ตารางวา100 บาทขออนุโมทนาบุญกับ คุณโยมสมหมายพันธลี
โอ้หัวแรงได้หม่องนั่งแล้ว
100 บาทขออนุโมทนา
ได้หม่องนั่งชิวแล้วครับ
บุญคุณโยมนะ
ที่มาใหม่นะครับยังไม่มีป้าย
สาธุ โมทนาสาธุอนุโมทโสต
มีแล้ว นะแต่ยังไม่ประกาศชื่อ
สัพพะ ความเจ็บจะรู้ได้ความไข้จะรู้มีขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อย่าลืมที่ปรารถนา
โอ้เหลียวเบิ่งว่ามันไกลๆบ่แม่นตัวเนี่ย
เราไป ขอสิ่งที่เป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ
ทางลง โอ้ยางยากเติบอยู่นะ
ผลสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกที่ทุกประการขอเจริญพรสา
โอ้อุดมสมบูรณ์พี่น้อง
ธุนะโยมนะ อาตมา
ปลูกบัก ขี้เกียจกับข้าวโพด
หลานย่าโม
โพดหวาน
หลานหลวงพ่อใหญ่ภูมิวัดไร่อย่างชุมชน
มีแต่เลาะชัยภูมิและปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ใหม่ๆก็ให้จับจอง บูชาผ้าไตร จีวร มีผ้าไตร
โอ้ยทางลงเนี่ยมาสั้นแท้ ขึ้นเอาเสียกจ้องขึ้นเอาตัวเนี่ย อืม เห็นหม่องนี้แล้วคิดฮอดแก่งคุดคู้กับอิหยังน้อที่ผมไปเล่นอยู่อำเภอสังคม เพิ่นเอิ้นพัทยาหรือเอิ้นอิหยัง ลงไปเล่นกลางแม่น้ำพู้นล่ะครับ ดีดี นี่เป็นซุ้ม เป็นซุ้ม บ้านติดกันเนาะ ประเพณีก็ใกล้ๆ กันครับ วัดก็คือๆ กันครับ บ้านช่องห้องหอก็คล้ายๆ กันนี่แหละ ต้นไม้ต้นไรก็มีคือๆ กันครับ เพราะว่ามันอยู่ในเขตป่าอันเดียวกันเนาะ เส้นศูนย์สูตรเดียวกัน กินข้าวแล้วแล้วก็ยีฟ้าวไปลุยเลยครับ อ้าย บ่มีหม่องหาหนูอีกแล้ว แต่อากาศครับบ่ถือว่าร้อนครับ สบายสบายอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ